ทีนี้ก็เกิดแค่สองดอก
สวัสดีพี่น้อง เก็บเห็ดอีกแล้วสองพี่น้อง ดอกเหลืองดีเนาะ โอ้ย อันนี้มันกินไว้ถ่านแล้วตอนนี้
ตัดขาไปฮะ ขาแน่นดีดี
ขานิ่มดีดีดิ
ขาแน่น
เอาไปป่นดิ
ใส่กันเจ้
กบ
อยากแม่บ้าน อุ้ย ขาใหญ่แล้วเนาะ
เออ อันนี้อวบเนาะ
สีนี้มันจะเป็นสีละ อุ้ย งามค่ะ
อันนี้จะกินอย่างแซ่บเลยเด้อ
อันนี้จะกิน ว่ามันพาให้แฟนกิน แฟนมักว่าซั่น
มันแซ่บเลยเด้อ โปรตีนอย่างดี โปรตีนอย่างดี
ดอกนี้บ่ต้องเอาดอกเนาะ มันอยู่ อุ้ย พี่เด้ อุ้ย
ถือ โอ้ย มันได้เกี่ยว มันดอกเอาดอกพี่
เนาะ
ถึงมันสิน้อย มันก็บ่ยังดอกพี่ยา
บ่
มันอัน
ให้เพื่อนสาวกิน
เพื่อนสาวเจ้าสิมากินหมดอะ
คนกินเห็ด
บ่ คนกินเห็ดจะกินหมด
ได้อยู่เนาะ
งามงามเลย
โอ้ย
จันมากินของกันหมดเนาะ หยัง มีแต่ขา กินหมด หม่องใดที่มันเคยขึ้นมันก็ขึ้นละพี่ยา
เด็ดดอกน้อย
นี่แม่นบ่
แม่น แต่ว่าเอาบ่
เบิ่งดู เปิดเบิ่งดู
โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย กินออกมา
เอาได้อยู่ แต่ว่ายังเอาไปเติมกัน
ได้อยู่ ก็ซ้ำนี่ล่ะมันแซ่บนะ เห็นบ่ คันว่ามันดอกใหญ่ก็ดอกใหญ่
เนาะ
เอาใบไม้ออกเลย
นี่ โอ้ ดอกหลายดอกเลย เอาบ่เปียง
มุนซ้ำ เอา
เนาะ มันบ่ได้นี่เนาะ
นี่
เออ ดอกนี้งาม <laughs> เห็นปะ
โอ้ย พี่ยา แกะมันออก
ใหญ่โพด เอาไว้ให้เจ้ากินจะเป็นหยังขวัญ
โอ้ มันงามอยู่ เอาโลด
อย่าไปยัดเยียดฉันกินนะ เนาะ เขาก็อยาก
ดอกละโล
บ่ล่ะ ดอกละโลจัง
ดอกใหญ่เด้ พี่ยา บ่แม่นมันเฒ่าแล้วบ่
บ่ บ่เฒ่า
พี่ยา มันมีอันนั้นเด้นั่น
มันมีแม่ป้าบ่
เออ
แม่ป้าก็บ่เป็นปัญหา นี่เด้
เฒ่าบ่
บ่ ได้อยู่
โอ้ ดอกน้อยโพด ขาใหญ่อยู่แต่ว่าดอก ห้อยแมงกิน อ๋อยุงคือหลายแท้ โอ้ยอันนี้บัก อวบตุ๊บปุ๊เลยนี่
ดอกงามเนาะ
ตัดขาลอยฟ้า
ถ้าได้อยู่ใส่ก่อน
นั่นเด้ตรงนี้
ว่าบ่ ลอยฟ้าสะพานลอยผมมันธรรมดาเด้
ดอกอ้วนนะเนาะ
เออดอกอ้วนดอกเป็ดตะเกียงเป็ดตาพัดแซ่บเนาะ
เห็ดไข่มุก เอาเก็บ
ปิดโทรทัศน์
เอา ที่เป็นซ่า เอาคือซ่าแถบตัดก่อน
ปิดโทรทัศน์ก่อนจ้ะ เออมื้อนั้นเฮาไปเห็นเนาะ
ยังเหลียงนะ เอา นั่น
ปิดโทรศัพท์ก่อน
นั่นก็นำโทรศัพท์
พ่อก็เป็น โอ้ยผัดใส่เห็น ทอดแต่ไข่
ทอดใส่ไข่บ่พี่ยะ
ไว้
ผัดใส่อกไก่ซะ
เอาไว้เอาโทรศัพท์ไว้กันนะเว้ย
เอา
วันโทรศัพท์สิเสีย
เอาเก็บดอกพี่ มันสิมีดอกน้อยๆนั่นเด้อพี่ยะ
เออเจ๊ก็ไปเห็นมึงนี่
นั่นแหละ เบิ่งดูมันมีจักดอกนี่นี่หลายๆนี่
บ่เอา ได้อยู่สิเอ๊ะนี่มันขาดเนาะ
บัง เอา
ได้อยู่นั่นนะ
ได้ก็เอา ตำนี่ละพ่อกรอบ
อันนี้ล่ะก๊อบก๊อบก๊อบ นี่ได้อยู่มันเขาบ่เอามันก็ต้องตาย หลังจะเห็ด
คือหาง่ายแท้
บ่พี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 ่
อะ
นี่แต่เห็ดไม่ควัน
หลายให้ติ <laughs> ช่วงสิหาง่ายบ่
ตอนที่หาง่ายมากพอปั๊บเลยเนี่ย
<laughs> คุยพร้อมแม่นบ่
พี่
สะท้อนแสงพี่ยะ
โอ้ย เดี๋ยวเพิ่ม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 
สะท้อนแสงทางฝั่งนี้
มันสิเห็นอหย่างอยู่แถวนี้ บ่ใหญ่ใหญ่ปูนปูนปูนมีอีก
พี่มีแต่ดอกเห็ดตัวนี้งามๆอุ้ยพี่ดอกนี้งาม
อย่าไปเอา แต่
นั่นละ ดอกอันเห็นบ่
เห็น
ดอกนี้ก็งาม
บ่น้องอย่าไปเจียนขึ้นมา นี่พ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 ี่
แต่มันบ่อึดติ
พี่เห็น เป้าคัก
เอาคุยแน่
คุยเฮ็ดหยัง บ่ยัง เห็นไหม
ป้าดไงมันเห็นมาพี่อะ
ตั้งหลายดอก ดอกงามๆเนาะ
แม่นบวบๆเลย
ตั้งหลายดอกอยู่
โอ้ยมันสิแตกเด้ตัดไม้ออกก่อนนะ
นี่ติ
แม่นหากไม้นะ
นี่ติ
โอ้ย อันนี้ย่างงามเลย
ตั้ง
อวบๆเลยเนาะ
เออ
แบบอวบๆเลยอันนี้
ดอกมันหน่อย บางหนึ่งดอก
เห็ดตรงนี้ดอกบางเนาะ บางบาง
บ่มีทากกินเลยนะ แม่บ้านไอ้จิตมาว่านี่ นี่ก็ได้งามดอกใหญ่ดอกงามดอกม่วนพร้อม
มันดอกเขาไม่ตัดเอาดิ โอ้ย สีเล็บอ่ะนะ มาตาเห็น
เล็บแล้วเนาะ เกี่ยวกัน แม่นเห็ดข่าบ่นะ
เออว่ะ เห็ดอีหยัง
เนาะ เห็ดอันนี้ละ นี่
เออ เห็ดช่องเต้นนี่แหละ นี่ล่ะแซ่บ
มัก
ตัดฮากอันใหม่ออกแน่ แตก แตก ฮากใหม่ฮากอันใหม่ ยุงอย่ามาตอม
ยุงหลายโพดเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ ห้องแดดทั้งมียุง มื้อใดบดคือว่ามียุงเหรอ มาเบิ่งดู
ดอกงามๆ งามนะ ขาวจั๊วะเลย
โอ้ย ยัง
อุ๊ย ยุงก็จะมาหลายให้
คันเอามันก็ได้
ดอกสวย
ยุง
นะ
แม่น
พี่ห้อยเฮามาเหยียบไปนี่ เอาเนาะ เปียงนี่เนาะ
เอาโลด
มันได้อยู่เนาะ เห็นบ่
มันก็จะเป็นแบบว่า
มันก็จะเป็นแบบว่าเห็นแต่มือนิดหน่อย มาบ่ พี่ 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 เห็นบ่
ไปตัว เอาดอกใหญ่ๆก่อนนะ
เอาดอกสวยๆนี่บ่
สวยบ่
เอ้ย สวยละเนาะ โอ้ย แม่ป้าเฮามากินเบิด
มันเฒ่าแล้วติ
บ่ บ่เฒ่า แต่เฮามีเพื่อนฝูงเฮามากินซื่อๆ มา
โอ้ย
อย่าเฟิ่ม อย่าเฟิ่ม นี่บ่ นี่ เออ นี่เด้ นี่เด้
โอ้ย เหยียบ
ผู้ใดบ่มาเหยียบ มันเจ้าบ่มาเหยียบมื้อนั้น
ยุง เบิ่ง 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 ถ่ายเห็ดปวกให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เจ๊ ข้างกันพุ่นเด้ <laughs> เห็ดปวก <laughs> เห็ดปวก
เจ้าได้มาเหยียบอยู่แถวนี้มื้อนั้น
แม่นอยู่ พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเก็บเห็ดซองเทน ไหน
พี่ บอกสวย
เออ อันนี้สวย
นี่บอกสวย ดอกกำลังกินเลยเด้อนี่
ดอกกำลังแซ่บนะ
เออ กำลังกรุบๆเลยเด้อนี่ เห็นบ่ พาแม่ป้าพ่อลุงมาเก็บ
พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่
พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเก็บ ขาแม่ โอ้ สะออนตาขาเนาะ
<laughs> สะออนตาขาว นี่พี่น้อง เห็ดข่าขึ้นแล้ว โอ้ งาม เห็ดข่าขึ้นจักหน่อย เห็ดเผิ้งก็ขึ้นได้มันได้นี่
มื้อนั้นเนาะ
คือจั่งมันสิเป็นเห็ดข่าได้เด้อ
บ่ บ่ เห็ดคาเจ้านี่ เห็ดมันปู
โอ้ย ว่าอวบๆ
นะ
แม่น พี่น้องสองคนนี่เก็บเห็ดอยู่ฝรั่งเศสเด้อพี่น้อง
ปูนี่ได้เห็ดมันปู
หาพี่ยะ
เอ๊ะ
บอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้แน่ว่าเฮาอยู่ฝรั่งเศส มีแต่คนถามอยู่ฝรั่งเศส
อยู่ฝรั่งเศสเด้อค่ะ
อยู่ประเทศไทยเป็นคนจังหวัดหนองบัวลำภู
เพิ่นถามแล้วบ่
เพิ่นถาม สองดอกเด้อพี่ยะ
มันให้เหยียบมันบ่เห็น
เหยียบแล้วเนาะ สิเหลือบ่
นี่ดอกนี้ ดอกนี้งาม
ไหน
นี่ นี่ เห็นบ่
เห็นอยู่
ใหญ่เนาะ
ใหญ่อยู่ ยุง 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 ยุง
ตัวนี้แฮงใหญ่ มันคือเห็ดเผิ้ง แต่เห็ดอันนี้ส้นก็บ่ตาย ใหญ่คือเก่า ดอกนี้
ไอ้น้ำ อู้ อยู่ข้างในในพุ่นเห็นบ่
เออ
พี่อยู่ข้างในในพี่
เออ มีบักหลายเลย
ดอกบักงามเลย
เออ บ่คิดว่ามันสิมีหลายปานนี้เนาะ เงานี่เนาะ
มันอยู่ในนี่ก็มีอีก
มีบ่
เดี๋ยวเห็นมันน่ะ
เห็น เห็น อันดอกนี้ก็เห็น ดอกนี้เห็นมัน
เห็น แต่ว่าเป็นหยังคือบ่ตัดขาครับ เป็นหยังคือดึงออกมาซั่น
เอาเนาะ มันเต้นๆ เนาะ
โอ้ย นั่งโดนบ่ได้เด้อเนี่ย
ก่อน
นั่งโดนบ่ได้เด้อเนี่ย
เออ บ่น่าเชื่อว่าเงานี่มันสิเกิดหลายปานนี้เนาะ
แล้วก็งามพร้อม
แล้วก็ดอกใหญ่พร้อม อยู่ข้างต้นไม้เนาะ ผู้ใดย่างมาก็มาล้มแป้น
พี่ยาก็เดิน เจ้าก็สันนิษฐานไป บักอวบๆ เลย แต่นั่นล่ะ เป็นหยังคน ดอกอวบบ่ล่ะ
ดอกใหญ่เนาะ พี่เห็นบ่ ต่อมาสิ โอ้ย ดอกงามให้ โอ้ย ดอกใหญ่ดีแล้วปุ่น มื้อนั้นเราไปเห็นมันเนาะ มื้อนั้น
ปาด ขา ขาคน
ดอกงามเนาะ
แม่น